ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร ศิษย์เก่าและก็ศิษย์ปัจจุบันทุกๆท่านครับ เนื่องในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2565 กระผมในนามของคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ก็ขออาราธนานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือ ขอให้ช่วยดลบันดาลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความโชคดี ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดนะครับ ก็ขอให้สมหวังทุกๆท่าน คลาดแคล้วปลอดภัย มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง นะครับ แล้วก็ เดินทาง ก็ปลอดภัย มีความสุข โชคดี พบเจอแต่สิ่งดีงามตลอดปี สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านครับ
สวัสดีปีใหม่ 2565 ครับ ท่านผู้บริหารคณาจารย์และก็บุคลากรทุกท่านครับ ก็ ในปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกท่าน ทำความดีตลอดไป แล้วก็ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือได้อวยพรให้ชีวิตของท่าน จงมีความสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวศึกษาศาสตร์ทุกท่านนะคะ1ปีที่ผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ1ปีที่ผ่านมานั้นเรามีความสุขมากกว่าความทุกข์ใช่ไหมคะปีใหม่ปีต่อไปเราก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ วันนี้มีพรสำหรับอวยพรทุกท่านในวันปีใหม่นะคะหวังว่าทุกท่านจะได้รับพรนี้โดยทั่วถึงกันนะคะ พรดีๆที่ไหนใครว่าเลิศพรประเสริฐใดๆในโลกล่าพรสวรรค์พรแสวงให้แบ่งมาจงนำพาสู่ทุกท่านบานพไทยมาบันดาลให้ท่านนั้นสุขสันต์มาบันดาลให้ทุกวันนั้นสดใส มาบันดาลให้มีสุขทุกวันไป มาบันดาลให้มีชัยให้รุ่งเรืองค่ะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ ขอเป็นตัวแทนของฝ่ายบัณฑิตนวัตกรรมและวิเทศสัมพันธ์นะครับอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง และก็ร่ำรวยเงินทองความรัก และก็ความสนุกสนานในปี 2565 ครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่มีส่วนร่วมกับทางฝ่ายบัณฑิตนวัตกรรมและวิเทศสัมพันธ์ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆในปีที่ผ่านมา หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้แล้วก็ยินดี แล้วก็ คอยที่จะทำงานร่วมกับทุกท่านในปีต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ปีพุทธศักราช 2565 ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ขอให้ชาวศึกษาศาสตร์ ทุกคนพร้อมทั้งครอบครัวนะครับ จงมีความสุขทั้งกายทั้งใจฟันฝ่าอุปสรรคกับโรคร้าย ให้ได้ และขอให้ทุกคน ร่ำรวยนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข สวัสดีปีใหม่ครับ
ในโอกาสส่งท้ายปีเก่า 2564 และต้อนรับปีใหม่ 2565 ขอส่งความปรารถนาดีมายังคณาจารย์ และบุคลากร คณะศึกษาศาสตร์ทุกท่าน ขอให้มีความสุข มีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมหวัง สมปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกท่านโชคดี และมีความสุขตลอดปีใหม่นี้นะครับ
สวัสดีค่ะ สุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยพรเลิศประเสริฐศรี ให้มีสุขครบครันพันทวี คิดสิ่งดีให้ได้สมอารมณ์ปอง จะคิดเงินให้ได้เงินมากองให้ ความสุขใจให้มิตรหามาสนอง คิดหาคู่ให้สมจิตได้ชิดครอง สุขภาพผองสง่าสีทวีเทิน สวัสดีปีใหม่แก่ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
เนื่องในโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข ปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงค่ะ
เรียนท่านคณบดี ทีมบริหาร อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ คณาจารย์และบุคลากร ทุกท่าน ในวโรกาสวันขึ้นปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2565 ดิฉันต่วนยามิลาอัลอิดรูส ในนามคณาจารย์และบุคลากรโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายมัธยมศึกษา ขอพรจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประทานความเปรมปรี ความดีงาม ความประเสริฐทั้งชีวิตครอบครัวและการทำงาน และขอให้ปีใหม่ที่จะถึงนี้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องชาวศึกษาศาสตร์ ด้วยความเคารพยิ่ง สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวศึกษาศาสตร์ทุกท่านนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2565 พวกเราชาวศึกษาศาสตร์ทุกท่านจะร่วมจดจำความทรงจำดีๆ ในปีนี้นะครับ และ ขอให้ปีหน้าพวกเราชาวศึกษาศาสตร์ทุกท่านได้ประสบพบเจอ เรื่องราวดีๆ ในปี พุทธศักราช 2565 ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
พรดีๆที่ไหนใครว่าเลิศ พรประเสริฐใดๆในทั่วหล้า พรสวรรค์พรแสวงให้แบ่งมา จงนำพาสู่ทุกท่านบานตะไทย มาบันดาลให้ท่านนั้นสุขสันต์มาบันดาลให้ทุกวันนั้นแจ่มใส มาบันดาลให้มีสุขทุกวันไป มาบันดาลให้มีชัยให้รุ่งเรือง สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ
ในปีใหม่ 2565 นี้ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2565 ขอส่งความปรารถนาดีให้แก่ทุกท่านและครอบครัวนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังปราศจากโรคภัยและมั่งมีตลอดปีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีบุคลากรและสมาชิกคณะศึกษาศาสตร์ทุกท่าน ดิฉันนางสาวลักษมีหลงรักษนาวงศ์ในนามตัวแทนของโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายประถมศึกษา ในโอกาสนี้ดิฉันขอกล่าวอวยพรทุกท่าน เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่า ปีพ.ศ. 2564 และในโอกาสต้อนรับปีใหม่ ปีพ.ศ. 2565 ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือ จงช่วยดลบันดาล ปกป้อง คุ้มครอง ให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัย ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆ มีพลัง มีแรงในการทำงาน มีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ มีความสุขกาย สุขใจ และสิ่งที่สำคัญ ดิฉันขออวยพรให้ทุกท่าน ร่ำรวยสุขภาพดี ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข สุขสวัสดิ์มงคลศรีวันปีใหม่ ขออวยชัยให้ทุกท่านสำเร็จผล คิดสิ่งใดได้ดังหวังกมล ทุกภัยพ้นสุขสำราญทุกการเทิน สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Good afternoon, everyone. Happy New Year to all of us. We look forward to a beautiful and prosperous new year to all of us. Wishing you a very happy new year. Wish you luck, courage, good health, and strength to continue your successful journey of our life for many more years. Once again, happy, happy new year to all of us. Greetings from Friends of Songkla University Primary Demonstration School. Thank you.
ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ดิฉันขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านใช้ในการยึดเหนี่ยวจิตใจทรงประทานพรให้ทุกท่านมีความสุข มีพลังกาย มีพลังใจ ต่อสู้ในการดำเนินชีวิตในยุค โควิด-19 นี้ และขอให้เจริญด้วย เกียรติยศชื่อเสียงและบารมี สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year, everyone. I hope 2022 brings love and joy, and I wish all of you more blessings in the year to come.
สวัสดีปีเสือค่ะ
สวัสดีปีเสือค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุข
ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง Happy New Year 2022 ค่ะ
Happy New Year 2022 ค่ะ